สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับมุกสุพิศราค่ะเช้านี้นะคะมีประเด็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้แถลงข่าวนะคะเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลค่ะซึ่งตามที่ได้มอบนโยบายไปนะคะว่ากำหนดให้การแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ได้มอบหมายนะคะให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะบูรณาการแล้วก็ประสานงานร่วมกันในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับประชาชนอย่างครบวงจรแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างเบ็ดเสร็จให้จบภายในรัฐบาลนี้ค่ะในส่วนของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะคะก็ได้มอบภารกิจให้กับกระทรวงมหาดไทยให้มีบทบาทในกระบวนการไกล่เกลี่ยระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ค่ะและในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็มีบทบาทในการดำเนินคดีอาญาในกรณีที่เจ้าหนี้มีพฤติการข่มขู่ใช้ความรุนแรงค่ะและกระทรวงการคลังและก็สถาบันการเงินของรัฐจะเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นแหล่งเงินทุนนะคะช่วยเหลือลูกหนี้ที่ผ่านกระบวนการไกล่เกลี่ยแล้วค่ะนอกจากนี้นะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถติดต่อขอเข้าร่วมการแก้ไขหนี้ได้สะดวกมากขึ้นนะคะก็ได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยค่ะพิจารณาจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ซึ่งก็ได้มีการดำเนินการในทุกจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างน้อยเดือนละสี่ครั้งค่ะทั้งนี้นะคะทางรัฐบาลค่ะก็ยังคงเปิดรับลงทะเบียนนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาหนี้นอกระบบสามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าสิ้นเดือนนี้ค่ะก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะณที่ว่าการอำเภอหรือว่าศาลากลางจังหวัดค่ะแต่สำหรับใครไม่สะดวกนะคะก็สามารถลงออนไลน์ได้ค่ะที่เว็บไซต์ เดฟ ดอท โดปา ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมโทร หนึ่งห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะในส่วนของหนี้ในระบบนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้แบ่งลูกหนี้ออกเป็นสี่กลุ่มนะคะโดยกลุ่มแรกค่ะคือกลุ่มลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือค่ะโดยการปิดบัญชีหนี้เสียแล้วมากกว่า หกแสนสามหมื่น บัญชีค่ะซึ่งก็จะช่วยให้ลูกหนี้นะคะกลับมามีสถานะปกติในระบบเครดิตบูโรแล้วก็สามารถกลับเข้าสู่ระบบการเงินได้ค่ะส่วนในกลุ่มที่สองนะคะก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่มีรายได้ประจำแต่ว่ามีภาระหนี้สินจำนวนมากจนเกินศักยภาพในการชำระหนี้ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ได้มีหนังสือขอความร่วมมือให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ทุกแห่งนะคะคิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ไม่สูงจนเกินไปแล้วก็ไม่ควรเกินร้อยละ สี่ จุดเจ็ดห้า ค่ะ และในกลุ่มที่สามค่ะก็คือกลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอนนะคะทำให้การชำระคืนหนี้นั้นไม่ต่อเนื่องค่ะ เรื่องนี้นะคะเกษตรกรค่ะก็ได้รับการพักชำระหนี้แล้วค่ะ แล้วส่วนลูกหนี้กองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ หรือว่ากยศก็ได้เข้ามาติดต่อขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้วมากกว่า หกแสน รายค่ะ ซึ่งทางกยศนะคะก็สามารถลดหรือว่าปลดหนี้ให้กับลูกหนี้กลุ่มนี้ได้ค่ะ และส่วนกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่มีหนี้เสียคงค้างกับสถาบันการเงินมาเป็นระยะเวลานานค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ก็ได้มีหลักเกณฑ์ในการร่วมทุนระหว่างสถาบันการเงินกับบริษัทบริหารสินทรัพย์แล้วนะคะ แล้วก็จะขยายหลักเกณฑ์ดังกล่าวนี้ให้ครอบคลุมถึงสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ซึ่งมีธนาคารออมสินค่ะอยู่ระหว่างการเจรจากับผู้ร่วมทุนนะคะ เพื่อที่จะจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จนะคะในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อการจัดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ลูกหนี้กลุ่มนี้ค่ะก็จะสามารถโอนขายไปยังบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่ตั้งขึ้นใหม่ เพื่อให้การช่วยเหลือแบบผ่อนปรนต่อไปค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีหลังรายการธรรมะรับอรุณ สำหรับวันนี้มุกสุพิศราต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ